คุ้มจิตเห็นไหมมันต้องมาจนได้นะสามใบเถา วันนี้นะครับผมเองก็จะมาทำการแลกของสำหรับกิจกรรมตะวันจันทรานะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่คุณเองจะต้องไปทำการลงดันนะก็คือรับ quest จากชอนอูแล้วก็จ่ายเงินอะไรจนได้ของมานะพอเราเข้าไปลงดันแล้วก็ตีรวบรวมหนังเสือที่ดุร้ายมาได้ยี่สิบชิ้นนะครับ ผมบอกเลยนะว่ามอนที่ไปลงดันนะแม่งโหดมากครับคือถ้าตอนนี้ผมเซียนสองนะครับถ้าเกิดเทียบกันอ่ะผมมองว่ามันโหดพอๆกับแมวหรืออาจจะโหดกว่าเลยด้วยซ้ำนะซึ่งถามว่าเหมาะกับการเก็บเวลไหมในดันนั้นที่เราไปล่าของ quest อะผมบอกเลยว่าเอาแค่เฉพาะล่าของ quest ก็พอเพราะว่าของมันก็ไม่ drop นะครับแถมเงินสลึงก็ไม่ได้มากกว่าหรืออะไรเท่ากันนะเพราะฉะนั้นก็ เหมาะเอาไว้ทำ quest อย่างเดียวแล้วกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำการแลกในรูปแบบแรกนะครับนั่นก็คือเป็นการแลกปกติเนาะสำหรับ item อะถ้าดูเผินๆอะถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่า item ที่ดีอะมันมีมากกว่า item ที่ไม่ดีแต่นี้เรายังไม่รู้ rate drop นะครับไปกันไวๆเลยนะคือสามใบเถาหัวควายที่ผม บ่นมาหลายคลิปไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรก็ตามนะมันจะชอบมีสามใบเถานี่แหละครับนั่นก็คือคุ้มจิตกำจัดวิญญาณแล้วก็แมวกวักนะครับอันนี้คือสามใบเถาถ้าเกิดว่ามันออกคือเหี้ยเจ๊งแบบสุดตีนเลยนะฮะ item ที่รองลงมานั่นก็จะเป็นลายปักมังกรดำนะครับแต่ผมมองว่ามันถือว่าไม่แย่แล้วก็ไม่ดีละกันต่อมานะครับที่ดีเลยก็คือจะเป็นสมเซียนอัตตากับยารักษาบาดเจ็บอัตตานะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับที่ดีที่สุดก็จะเป็นมนทินหนึ่งวันเนาะอันนี้เราเองก็คงไม่ต้องสาธยายเพราะว่ามันดีมากๆ ที่ดีสัสๆเลยก็คือขนนกศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งอันนี้เราเองก็จะไป craft เป็นพวกยันที่มันการันตีการตีบวกเช่นบวกเจ็ดติดแน่นอนบวกแปดติดแน่นอนอะไรทำนองนี้นะแต่ผมคิดว่าอัตรา drop อะ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง อย่างแน่นอนเอาไปเริ่มกันกับตัวแรกนะฮะ เอาไป ลุยเลยฮึบ โอ้โหเห็นไหมแมวกวักสามใบเถาอย่างที่ผมบอกแหละ ยากครับ คือแบบฟรีมันลุ้นยากจริงๆผมเลยขอแค่มังกรดำมันก็โอเคแล้วครับ เอาไปลุย เฮ้ย <laughs> เอออันนี้โอเคอันนี้โอเคมากๆเลย มากับตัวที่สามบ้างนะครับ พร้อมแล้วก็ไปเลยนะฮะ โอเคแมวกวักไอ้เหี้ยเอ้ยก็สามใบเถาอะเนาะตัวที่สี่แล้วนะไป วู้ โอเคมังกรดำนี่ถือว่าดีเลยผมโอเคแล้วคือ ขอแค่สามใบเถาไม่ออกอะผมถือว่าที่เหลือก็โอเคจนถึงกำไรแล้วเนาะ เอออันนี้สี่ตัวนี่คือเราโอเคเราโอเคอันนึงนะแล้วก็ดีอันนึงส่วนอีกสองอันก็คือเฮียนะก็ถือว่า ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับคือผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ไงว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่งจะเป็นสามใบเถานะครับ เอออันนี้ถือว่ามันอาจจะปรับ rate drop หรือเปล่าหรือผมโชคดีเนาะเอาไปลุยตัวต่อไปเลยนะครับ มากับตัวที่ห้านะครับ ไปออก โอ้โหเนี่ย สามใบเถาเนาะ อ่าโอเคผมแถมให้อีกตัวหนึ่งละกันก็รวมเป็นหกตัวนะครับ โอเคไปครับลุยเลยฮึบ อื้อหือคุ้มจิต เห็นไหมมันต้องมาจนได้นะสามใบเถาคือมาหมดเลยนะ ทั้งแมวกวักคุ้มจิตกระชากวิญญาณนะออกมาหมดเลย โอเค แต่ถือว่าผมโชคดีมากๆเลยนะ ที่ออกได้มังกรดำกับยารักษาบาดเจ็บ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่ารอบนี้ผมคุ้มละกันเนาะสุ่มน้อยแต่คุ้มเนาะคือก่อนหน้านี้ผมเองก็สุ่มเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่ายอดคนสนใจเยอะ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาทำการสุ่มเยอะกว่านี้แน่นอน และจะเป็นการสุ่มโดยใช้ความดีแลกนะครับ ก็คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ